ทุกคนดูดิกำลังถ่ายอยู่เลยดีวันดี อย่า นี่เรานั่งอยู่บนตลาดจีนนี่
น้องไปหันหน้ามาหน่อย
เออ
จะถ่ายรูป
เออถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโออยู่ นี่เป็นไงทุกคนบรรยากาศสวยดีใช่ไหม เนี่ยนั่งรถรางค่ะคน
ไอ้บ้านมึง
เงียบเงียบเด็ก ค่ะเฮ้ย
กูใช้นี่ไง
อย่าสนมันนะคะทุกคนนะว่าเด็กว่านะคะ มันไม่เห็น เฮ้เดี๋ยวไอ้นี่โอเคเป็นไงคะ เดี๋ยวพี่จะเอาลง YouTube นะ พี่ถ่ายเราสดค่ะพี่ถ่ายเราสด เนี่ยกลัวค่ะพี่ไม่มีเด็กพี่ก็เลยใช้กล้องปกติค่ะไม่ต้องถามนะพี่ใส่เอฟเฟกต์ยังไงพี่ก็เปิดเพลงนะคะมันก็เป็นเอฟเฟกต์ให้แล้วพี่มีโทรศัพท์หลายเครื่องของแม่พี่มีเครื่องเดียว นี่ค่ะ ติดตามหยกฟัน Channel เลยนะหยกฟัน Channel 2นะคะหยกฟัน Channel ที่มันมีเลข2อ่ะลบไปได้เลย เพราะว่าพี่เลิกอะ เนี่ยทุกคน เห็นไหมคะเราจะวิ่งไปกันตรงนู้นนะคะหรือมันก็อยู่ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะอยู่ตรงนี้มั้งโอ้ไปต่อไปต่อค่ะไปต่อ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ สองคนนั้นน่ะหันหน้ามาหน่อย เอ๊ะสองคนนั้นน่ะหันหน้ามาหน่อยเนี่ย
หันหน้า
เร็วถ่ายวิดีโอกันเร็วหันหน้ากันทีเดียวไปแล้ว โอ้เราจะถ่ายกันจนจบตลาดจีนเลยนะคะ นี่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หยกฟัน Channel 2นะคะ อย่าลืมนะ ไปยกเลิกการติดตามหยกฟัน Channel อันแรกไป โอเคไหมคะทุกคน โอเคค่ะ นี่ค่ะตลาดจีนนะคะ ใครอยากมาก็มาได้นะ โควิด-19 คนก็ยังเปิดทุกวันเสาร์ค่ะ ให้แนะนำมาตอนบ่ายๆค่ะเขาจะเริ่มมีคนมาตอนบ่ายๆแต่ถ้าอยากให้เห็นร้านค้าครบถ้วนเนี่ยให้มาตอนดึกๆก็ได้แต่เขาปิดตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นอย่ามาเกิน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะ โอเค นี่ค่ะ นี่ไงเนี่ย โอ้ทุกคนดูสิ คนเยอะน่าดูเลย เด็กๆก็มาเยอะนะคะเนี่ยพี่ๆก็มาเที่ยวกัน
เฮ้ยดูพระจันทร์ด้วย
น่า ให้ดูอ่ะสวยไหมบ่อน้ำตัวนี้ข้างหลังไม่ใช่เรื่องของเด็กค่ะ เป็นไงคะ หลังจบตลาดจีนไปไม่ต้องพูดก็ได้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเอ๊ะเราก็เดินกลับนะคะทุกคนเอ้ย อย่างนี้ใบบัวไอ้นั่นจับชื่อไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่รู้จักนะคะ เพื่อนพี่ก็หยกคนเดิมนั่นเอง เคยเปิดหน้าแล้วนะหยก Fun Channel แต่ในหยก Fun Channel 2นี่จะเป็นคลิปแรกของเรานะคะ คือคลิปที่ตลาดจีนนั่นเอง พี่อยากให้พี่ cast เกมนี่ก็บอกพี่เลยนะคะพี่โหลดเกมได้ แต่ต้องเกมฟรีนะพี่โหลดเสียตังค์ไม่ได้นะ มาครับต้องเล่นไหมครับบอง โอเคไหม เนี่ย อยากเล่น cast เกมโอ้โหเด็กแน่แน่ดู เดี๋ยวจะไม่มี อุ้ยสุดยอด นั่นก็ร้านขายของเล่นนะคะ มีคนเล่นกีตาร์อันนี้ก็ยาวเล่นกล้วยปิ้งแล้วก็ต่างๆนานาค่ะ เรียกว่าบริการนี่ก็10 บาทต่อ10 คนหรือว่า20นั่นเอง ไม่สิ10 บาทต่อหนึ่งคนหรือ20 บาทต่อหนึ่งคนนั่นเองค่ะ ก็ใกล้จบแล้วนะ เนี่ย คือถ้าอยากให้มีอีกเนี่ยบอกเลยนะคะเสาร์หน้าจะได้มาถ่ายนะ นะน้องไปวะนะ ไอ้เสาร์หน้ามาถ่ายเพิ่ม
ใช่เย่ใช่เลย
เธอห้าม จะลง YouTube ด้วยเว้ย เนี่ยเดี๋ยวแบบนี้ทุกคน พี่อัดยังไงเดี๋ยวพี่บอก
มึงดูขอเล่นด้วย
อ๋อของเล่นนะคะนั่นร้านของเล่นค่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ เอามองไม่เห็นแล้วคนบัง นี่ค่ะใกล้สุดถึงตลาดจีนนะคะ
ใกล้ๆไปหน่อยขายกระโปรงด้วยขายกระโปรง
ข้างละ นี่ค่ะร้านขายลูกโป่งนะ ส่วนข้างหน้านี้จะเป็นร้านสลายร้านอาหารต่างๆนะคะ
พ่อก็ไปไหนกัน
เดี๋ยวพูดเรากลับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพี่มาถ่ายอีกถ้ามีคอมเมนต์เยอะมีไลค์เยอะมี subscribe เยอะ จากคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรานะคะ
พ่อก็ไปสุดตลาดจริงเลยอ่ะ
ใช่ เพื่อนน้องยังดีใจเลยนะ เรียกพี่ว่าพี่แล้วกันนะอย่าเรียกว่าน้องเว้ยพี่จะ9 ขวบกว่าปียังมันเร็วโอเคค่ะ ทีนี้พี่จะทำเกี่ยวกับ Night Love Sen นะคะอัน Night Love Sen ไม่ใช่ตัวละครที่จะเป็นเกมนะคะจะเป็นแค่ตัวละคร comic ที่สร้างขึ้น และทุกคนน่าจะชอบนะคะ นี่ค่ะนี่ ให้ดูรถ โอ้สวัสดีเอาปงอาม่า แม่ทางนี้บ้างทางนี้บ้างโอ้ใกล้สุดตลาดจีนแล้วค่ะ ประตูชาติแงวอย่าบัง นี่ค่ะ นี
ขายไฟด้วย
่ โอ้สวยไหมคะ ดูรถบรรทุก ค่ะพวกเราได้เวลากลับแล้วคลิปนี้ยาวหน่อยนะขอโทษค่ะ อยากให้ถ่ายทอดสดบอกนะ แต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดแน่นอน ถ้าคอมเมนต์เยอะนะ ใครบอกว่าสดดันสดดันสดมานะคะ ถ้าใครบอกถ้าในตลาดจีนนี่บอกว่าดันตลาดดันนะคะ ให้ดันตลาดเยอะๆเลยไม่จะเขียนเลข1เลข2ก็ได้ โอเค1คือตลาด2คือถ่ายทอดสดโอเคไหมคะเลิกมาดีๆนะ นี่เพื่อนพี่เอง วันนี้อีก2คนไม่ได้มานะฮะ มีคนถ่ายเต็มเลย ไม่ต้องถามว่าพี่ยูทูบเบอร์หรือเปล่าพี่ก็เป็นยูทูบเบอร์นะ แต่ไม่ได้ cast เกมอะไรพวกนี้ยังนะคะเป็นถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ ไม่ได้ถ่ายทอดสดแบบให้คนมาคอมเมนต์อะไรตอนถ่ายนะ ถึงแบบถ่ายจากกล้องแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ในการเปิดโทรศัพท์อีกเครื่องนึงแต่วันนี้ขอเป็นถ่ายทอดสด
เนี่ยขอไล่
ครั้งแรก มาดู โอ้ปลาสวยดีนี่ก็ร้านเพชรอันนี้นะของเล่นนะคะ นะคะก็
โอลาฟโอลาฟ
แล้วบ้านจะดิ นั่นค่ะของเล่น นี่ค่ะรถอีกคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่งก็ขนเด็กเหมือนกันนะ ค่ะ พี่ชอบที่จะถ่ายคลิปส่งมาให้ทุกคนดู อยากให้พี่อัดวิดีโออะไรแล้วเสียง YouTube เนี่ยบอกพี่ได้นะคะเดี๋ยวพี่ถ่ายได้ ถ้าวิดีโอไหนลบไปนี่ก็ขอบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไร้สาระมันอาจจะไม่ตรงกับคลิปที่พี่ทำอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็นะ ใครอยู่ในงานนี้คอมเมนต์บอกด้วยว่าชิงหน้าพี่ถ่ายกล้องอยู่ อาจจะไม่ค่อยเห็นวิวข้างหน้านะคะนี่
เฮ้ยขอเล่นขอ
นี่ก็ร้านของเล่นใหญ่นะคะร้านของเล่นใหญ่มีสองร้านติดกันค่ะอันนี้ร้านแรกอันนี้ร้านที่สองค่ะร้านแรกอยู่นู่นค่ะ นี่ค่ะคนเยอะค่ะ แน่นอนนี่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มือโปรที่ตัดต่อภาพเสียงเลยได้พี่พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ดูค่ะดูค่ะ คนเยอะ
ดูของจีนด้วย
นี่ก็
ดูคนดำด้วย
ของดำบ้านแกเด็กนี่ก็เครื่องประดับต่างๆนะที่เป็นสีดำไม่ชอบก็มานี่ก็เครื่องประดับหลายสี
เยอะเขาบอกว่าให้กดไลค์กดแชร์
ขนม บอกไปแล้วนี่ก็ขนมผู้ขายอยู่ขายดีน่าโนนะเนี่ย โอ้ นี่ก็บ่อน้ำให้เด็กไปเล่นเนี่ยข้างหลังตรงบังดูตรงนู้นนะจะเป็นที่ให้เด็กเข้าไปเล่น ใครอยากมาก็มาเองนะตลาดจีนชักเอวนะคะ
โอ้ยลูกอม
ลูกอมแกกินไม่ได้เดี๋ยวแกฟันผุ ลูกอันนี้ก็ร้านข้าวต้มนะคะร้านข้าวต้มใหญ่นะ มีปลาตั้งโกอยู่ตรงนี้ด้วยแต่เขาไม่มาวันนี้ไม่สิเขาปิดแล้ว
เฮ้ยขนม เฮ้ยขอได้ขอได้ขอได้
นี่ก็กำไรข้อมือไอ้นี่มันร้องคออย่างเดียวเลย นี่ค่ะฝั่งนี้นะคะ มาดูเลยอาจจะมีอะไรที่พี่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้บ้าง โอเคคลิปนี้ยาวหน่อยนะ ขอโทษนะคะที่คลิปยาวถ้าไม่ชอบเนี่ยข้ามได้นะคะข้ามได้แต่อย่าปิดคลิปนะคะ
อ่านอน
ไอ้นี่มันขี้เกียจจริง คนถ่ายคลิปลง YouTube ไม่ขี้กันเลยนะ แหมพี่ๆดูเด็กมันมองหน้าหาเรื่องกันมากเลยตอนที่พี่ผ่านมาเนี่ย มันถามว่าถ่ายทอดสดจะไหมพี่ เออเนาะรู้สึกจะดีใจ นี่ค่ะ นี่ร้านของเก่ามั้ง ของมือสองหรืออะไรร้านใหม่ยังไม่รู้จักนะคะอันนี้ก็ขนมอันนี้ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะมีห้องสุขามีห้องแสดงละครค่ะ มีเด็กๆนี่ คือสีหน้าตาน่ารักกันใหญ่เลย นี่ดูสิ
ขายอมยิ้มด้วย
เออเขาเห็นกันตั้งนานแล้วว่าร้านอมยิ้มอ่ะ โชว์ให้ดูอีกร้านหนึ่งก็ได้นะคะนี่ค่ะมันจะเป็นร้านช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะร้านนี้แหละค่ะ อาจจะมองไม่ชัดมากขยับมาใหม่นะคะ
ฟ้า
ไม่ต้องหรอกมันปักกะ ร้านพิซซ่าค่ะ นี่ในท้องฟ้ากำลังสวยงาม นี่ค่ะเราก็ใกล้จะจบคลิปกันแล้วนะคะถ้าคลิปยาวไปน้องๆไม่มีเวลา ไม่ต้องกังวลนะคะน้องข้ามได้ค่ะพี่ไม่ว่าค่ะ เราปิดคลิปก็ได้นะคะถ้าวันไหนมีประวัติรับชมหรือถ้าน้องไม่ดูประวัติรับชมก็มาดูได้ใหม่นะคะข้ามมาได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าไม่อยากดูคลิปนี้จบไม่อยากดูจนจบเนี่ยก็ กดไลค์หน่อยก็ได้ถ้าชอบกด subscribe ก็ได้ถ้าชอบมาก เชื่อเลยว่าพี่จะทำคลิปสนุกๆมาให้น้องๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วพี่ก็ชื่อหยกนะคะ บ้านพี่เหรอบ้านพี่มีสองบ้านนะคะบ้านที่เป็นรีสอร์ท แต่ว่าบ้านแล้วก็บ้านอีกอันนึงจะเป็นร้านค้าวัสดุอยู่ที่ทุ่งคา ที่ร้านทุ่งคาวัสดุก่อสร้างค่ะ นี่ค่ะเราก็มาถึงจุดสิ้นสุดของเรากันแล้วทางเข้าอยู่เนอะแต่นี่ร้านพี่ค่ะ จุดที่พี่มาคือจุดนี้นะคะโอ้ดูสิคุณแม่พี่โลแล้วลูกค้ามาซื้ออยู่นี่ ค่ะตอนนี้เราขายนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปจนสุดเลยเหรอ โอ้ดูดิเขาจะพาไปสุดด้วย ขมบัง ดูดิเขาจะพาบางคนเขาจะพาไปจนสุดด้วยนะ ทำหน้าดีๆเว้ย แกมันเด็กปอ ยังปอประถมต้นเอ้ยประถมต้นอยู่ห้ามโชว์ นิ้วนั่นเด็ดขาด
กูป.3
เอ็งปอถามแกก็อย่างอ่ะชูนิ้ว
แล้วมึงบอย
ปอดี
ฮะ
แล้วก็พูดดีๆด้วยนี่ลง YouTube นะเว้ย
บอกว่าอะไรนะ
ตูอยู่ป.4 ทุกคนคะนี่ค่ะนี่ก็นู่นนั่นนะเดี๋ยวชูให้ดูค่ะซูมให้ดู นั่นค่ะนั่นแหละนั่นแหละค่ะนั่นแหละ
ถ้าป.4 เมื่อไหร่ก็ย้ายไปเรียนกับหมอ
เออก็ได้
น้องกู เนี่ยน้องกู
นั่นไม่ใช่น้องแกน้องแกคนนี้ นั่นน่ะน้อง โอ้อย่ามายุ่งเน่มึงงานเป็นงาน
เนี่ยพ่อ
คงเป็นไง ตลาดจีนแช่งา ตลาดจีนจากเหนียวจาก ช่วยกันกองนะคะเอาน้ำประดับค่ะโอ้ อยู่ที่กับร้านก่อน ไง ไม่รู้ขายอะไรนะ
หลานวุ่นวายชิบหายหลายเสียข้าวหลามไม่เอา
ดู นี่เขาคุยอะไรไม่ต้องมาสนใจนะคะคลิปนี้ถ่ายเพื่อความสนุกนะคะ ใครอยู่ในนี้บอกด้วยจะได้ไปกดไลค์คอมเมนต์ ถ้าอยากคุยกับพี่หรืออยาก คุยกับพี่ทางไหนก็แนะนำให้ทางไลน์นะคะถ้าน้องไม่เล่นไลน์เนี่ยพี่ไม่มีเฟซนะพี่ไม่ใช่คนเล่นเฟซพี่เล่นไลน์นะคะ กลิ่นหอมมากเลยแถวนี้ กินมาจากร้านนี้นี่เองนะ ร้านเนี่ยอร่อยกันเนี่ย นี่ร้านขายรองเท้าร้านขายข้าวสาร ถ้าแบบมาอีกหน่อยก็จะเป็นร้านขายไอติมทอดร้านแกงร้านมะม่วงนะคะ นี่ร้านไก่ จำไม่ได้ว่าไก่อะไร เนี่ยของเล่นค่ะ มาดูกัน นี่ค่ะรถเรามาจะเป็นอย่างนี้เลยนะตอนเรากลับมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าอยากลองใช้บริการก็ใช้ได้ค่ะไม่เห็นหน้าพี่คลิปนี้เห็นหน้าพี่คลิปหน้าบอกเลยว่า พี่จะพยายามไม่โชว์หน้านะคะ เดี๋ยวน้องๆมันจะไม่ยอมเป็นลิ้นไปกันพี่ เดี๋ยวมันด่าพี่หน้าพี่เป็นไงอีก นี่ค่ะร้านพี่ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้เลยค่ะ ลงกันลงกัน โอ เค กับกัน ไอ้จีนโง่อดไปอดสนุกอดสนุก